เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน <laughs> เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอพูดให้ฟังหน่อยครับ เอาให้ละเอียดเลยครับ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับสปริงสตาร์ทตัวล่าง ตัวนี้เป็นชุดสตาร์ทแบบลั่นเบานะพี่น้องเนาะ เป็นลั่นเบาแบบนี้ครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดเป็นภาษากลางซะส่วนใหญ่เด้อครับเด้อ นะครับ ตามที่ขอมาเนาะ อยากให้พูดเป็นภาษากลางกันครับ จะได้ฟังรู้เรื่องเนาะ ประมาณนั้น ก็คือนะครับ มีลูกค้าผมน่ะ ก็แถวๆบ้านผมนี่แหละครับ เขาไปหาสั่งซื้อ เขาว่า ผมไปสั่งซื้ออันใหญ่ๆ มันไม่มีครับ ได้มาแต่ตัวเล็กแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ถ้าตัวเล็กมันจะใส่ มันจะไม่พอดี มันจะหลวมเนาะครับเนาะ ไอ้กรอบเดิมของมันเนี่ยมันจะเป็นตัวใหญ่ครับ นะ ไอ้ถ้วยขาวๆเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยมันจะเป็นถ้วยใหญ่ มันจะลงเต็มพอดี ทีนี้ลูกค้าบอกว่าหาซื้อไม่ได้เลย ทำยังไงดีเนาะ อาจารย์ปรีชาเอ้ย มันว่า ผมก็เลยบอกว่า โอ้ คือเป็นเหมือนมืดปะ แป๊บนึงครับ ผมก็เลยว่า ในเมื่อมันหาซื้อไม่ได้อะ ท่านก็ไม่ต้องไปหาซื้อครับ ก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับ ก็เราถอดเอาเฉพาะสปริงมันนี่ใส่ลงไปนะครับ ส่วนไอ้ตัวถ้วยสีขาวเนี่ยเราก็เอาทิ้งไปเลยครับ เขาถามว่าแล้วมันใช้ได้เลย ใช้ได้ครับเนาะ ใช้ได้เหมือนกันครับผมเนาะ มา เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใส่ครับ วิธีการใส่นะครับ คือว่าเราไม่ต้องถอดสปริงออกมาแล้วค่อยไปม้วนใส่ ไม่ต้องทำอย่างนั้นครับ มันจะยุ่งยากเสียเวลานะครับ วิธีง่ายๆของผมก็คือให้วางลงไปแบบนี้นะครับ สังเกตว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับ นี่นะ แบบนี้ครับ เอ๊ะ รู้สึกว่าคลิปนี้ที่เคยเฮ็ดแล้วนะเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าจะเคยทำคลิปนี้อยู่คลิปหนึ่งนะ ถ้าจำผิด คลิปวิธีการทำเนาะ นี่ครับ ก็วางลงไปแบบนี้ครับ นี่ครับ เนี่ย เดี๋ยวชี้ดูครับ เนี่ย ให้มันลงล็อกไปแบบนี้ครับ วางไปแบบนี้ปั๊บ สังเกตดูดีๆนะครับ บอกเร็วไรลิ้นเริ่มพันวะ <laughs> รายการของผมเนี่ย ผมจะใช้ไขควงปากแบนเนี่ยครับ นะครับ ในการแงะครับ แงะ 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 เดี๋ยวจะให้ดูว่าแงะตรงไหนนะ เดี๋ยวถอดมาใหม่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ละเอียดเลยคลิปนี้จะได้ทำเป็น เดี๋ยวก่อนนะครับ เอาออกมาใหม่เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวกล้องโฟกัสก่อน โอเคครับ นี่ครับ คือเป็นมั่วๆมา นี่ครับ ให้เราใช้ไขควงเนี่ยสอดเข้าไปตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะมีรูนี่ครับ สอดเข้าไปแบบนี้ สอดไปแล้วงัด งัด งัดลงครับนะ โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ มา แต่ข้อควรระวัง ระวังสปริงมันจะหลุดออกมาจากถ้วยขาวๆนะครับ ถ้าหลุดออกมาจากถ้วยตัวนี้ก็งานเข้า ต้องม้วนใหม่ครับ เนี่ยตอนเรางัดเนี่ยให้เรามือฝั่งนี้ครับ ให้ประคองตัวนี้ไว้ตลอดเวลานะครับ สอดลงไปแบบนี้ครับ งัดลงไปครับ งัดลงไป งัดไปแบบนี้ครับ ทีนี้ให้เราเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ครับ เดิมทีเราใช้ไขควงปากแบนตัวเล็ก ทีนี้ให้เราใช้เป็นไขควงปากแบนตัวใหญ่นะครับ ใช้ตัวนี้ครับ พอเรางัดแล้วเราก็กดลงไปแบบนี้ครับ ย้ำนะครับ มือซ้ายมือนี้ที่ผมชี้เนี่ย ย้ำนะครับ อย่าละมือ อย่าเอามือออกจากถ้วยตัวนี้เด็ดขาดนะครับ นี่ครับ ปล่อย ทีนี้ค่อยๆปล่อยครับ แบบนี้ครับ ปล่อยแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ เนี่ย เรียบร้อยครับ ครับ ง่ายมากครับ ไม่ยากครับ เนี่ยวิธีการทำ โอเคไหมครับ เนี่ยเรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็ได้สปริงถ้วยเล็กมาใส่ตัวนี้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องใช้ครับ เพราะว่ามันเล็กเกินไปเนาะ ในกรณีที่เราหาถ้วยใหญ่ไม่ได้ ก็ทำแบบที่ผมแนะนำเนี่ยครับ ไม่ยากครับ โอเคบ่พี่น้อง บ่ยากครับเนี่ย เสร็จแล้ว แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับ โอเคครับผม